เมนูขนมหม้อทอดไร้น้ำมันวันนี้ฟางขอเสนอคุกกี้ช็อกโกแลตค่ะ โดยใกล้ถึงเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะ วันนี้น้องฟางเลยจะพาทุกคนมาทำคุกกี้ช็อกโกแลตต้นคริสต์มาสค่ะ สูตรนี้วิธีทำแบบง่ายๆเลยนะคะ ก่อนรับชมน้องฟางยังมีสูตรอาหารและขนมจากหม้อทอดไร้น้ำมันอีกมากมาย ฝากกด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องฟางนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ฟางจะทำการร่อนแป้งสาลี หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ผงโกโก้ สิบ กรัม และผงฟู หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา ร่อนพักไว้ก่อนนะคะ พอเราร่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นฟางจะนำเนยจืด ห้าสิบ กรัม ไปตีให้นิ่มก่อนนะคะ สำหรับตัวเนยนะคะ ก่อนที่ฟางจะนำมาใช้ ฟางจะนำออกมาพักนอกตู้เย็นก่อนประมาณ สิบ นาทีถึง สิบห้า นาทีนะคะ จะช่วยให้ตีง่ายขึ้นด้วยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นฟางจะนำเกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา เทลงไปเลยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเล็กน้อย จากนั้นฟางจะนำน้ำตาลไอซิ่ง สี่สิบ กรัม เทลงไปได้เลยนะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ หลังจากที่เราคนส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นฟางจะนำไข่แดงหนึ่งฟอง เทลงไปได้เลยนะคะ วันนี้ฟางใช้ไข่ไก่เบอร์สองนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเล็กน้อย จากนั้นฟางจะนำกลิ่นวานิลา หนึ่งส่วนสอง ช้อนชา เทลงไปผสมรวมกันเลยค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ พอเราคนส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นฟางจะนำแป้งที่เราร่อนไว้นะคะ มาผสมรวมกันเลยค่ะ ค่อยๆคนส่วนผสมไปเรื่อยๆเลยนะคะ สังเกตดูได้ว่าถ้าส่วนผสมของเราจับก้อนกันเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ก็แปลว่าได้แล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปฟางจะใช้ที่แรปอาหารนะคะ มาแรปตัวแป้งคุกกี้ของเราไว้ค่ะ แรปตัวแป้งคุกกี้อย่าให้มีอากาศสัมผัสได้เลยนะคะ ฟางจะนำไปพักไว้ในตู้เย็นประมาณ สามสิบ นาทีถึง สี่สิบ นาทีค่ะ หลังจากที่ครบ สี่สิบ นาทีแล้วนะคะ จากนั้นเราจะทำการปั้นตัวคุกกี้นะคะ ฟางจะโรยแป้งสาลีในผสมบนถาดเล็กน้อย จากนั้นฟางจะทำการนวดแป้งคุกกี้ให้เข้ากันก่อนนะคะ พอเรานวดจนได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นก็ทำการรีดแป้งคุกกี้ของเราให้แบนเลยค่ะ ความหนาของแป้งไม่บางมากนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการนำพิมพ์ของเรามาตัดตัวแป้งได้เลยค่ะ ถ้าใครไม่มีตัวพิมพ์นะคะ สามารถใช้วิธีน้องฟางได้นะคะ น้องฟางใช้กระดาษไขตัดเป็นรูปต้นคริสต์มาสก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาตัดเป็นรูปต้นคริสต์มาสได้เลยค่ะ ตัดตามรูปที่เราตัดไว้เลยนะคะ พอตัดเสร็จแล้วนำกระดาษออก จากนั้นเราก็จะได้รูปต้นคริสต์มาสที่เราต้องการเลยค่ะ หากเพื่อนๆมีพิมพ์ที่เพื่อนๆมีอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถนำมาใช้ได้เลยค่ะ มีเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่จะมาบอกนะคะ ถ้าตอนที่เพื่อนๆกำลังรีดตัวแป้งคุกกี้อยู่นะคะ แล้วมีแป้งติดตัวไม้ แนะนำให้นำแป้งสาลีโรยตรงไม้ด้วยนะคะสำหรับตัวแป้งที่เหลือนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำมารวมๆกันแล้วปั้น แล้วทำวิธีแบบเดิมได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรานำไปเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันได้เลยนะคะ ฟางจะนำกระดาษไขรองในหม้อทอดไร้น้ำมันก่อน จากนั้นก็นำแป้งคุกกี้ของเราไปเรียงในหม้อทอดไร้น้ำมันได้เลยค่ะ ฟางจะใช้อุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเวลา สิบ นาทีนะคะ หลังจากที่ครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ ฟางจะทำการกลับด้านของคุกกี้ค่ะ ค่อยๆกลับด้านของคุกกี้นะคะ ระวังคุกกี้ของเราแตกนะคะ พอเรากลับด้านของคุกกี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็นำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันต่ออีก ห้า นาทีค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็นำคุกกี้ช็อกโกแลตของเราไปพักให้หายร้อนเลยนะคะ ระหว่างที่รอคุกกี้ช็อกโกแลตของเราหายร้อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำตัว Royal Icing กันค่ะ ขั้นตอนการทำ Royal Icing นะคะ ฟางจะนำไข่ขาวหนึ่งฟองมาตีให้ขึ้นฟูเล็กน้อยนะคะ พอเราตีตัวไข่ขาวได้ฟองประมาณนี้แล้วนะคะ จากนั้นฟางจะนำกลิ่นวานิลา หนึ่งส่วนสอง ช้อนชา ผสมรวมกันเลยค่ะ ตีให้เข้ากันเลยนะคะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นก็นำน้ำตาลไอซิ่ง หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม มาร่อนลงไปเลยค่ะ สำหรับตัวน้ำตาลไอซิ่งนะคะ สังเกตดูนะคะว่าตัวไอซิ่งจะมีการจับตัวเป็นก้อนแบบนี้นะคะ แนะนำให้กดๆแล้วร่อนลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ลักษณะของ Royal Icing ของเราต้องมีลักษณะที่หนืดมากๆเลยนะคะ พอได้ที่แล้วจากนั้นก็นำไปใส่ถุงบีบได้เลยค่ะ สำหรับตัว Royal Icing นะคะ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่ายังมีความเหลวมากเกินไป ก็สามารถเพิ่มไอซิ่งของเราได้อีกเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปตกแต่งตัวคุกกี้ของเราได้เลยค่ะ ขั้นตอนการตกแต่งตัวคุกกี้ของเรานะคะ ในวันนี้เรามาในคอนเซปต์ต้นคริสต์มาสนะคะ ขั้นตอนแรกเลยฟางก็จะทำการวาดขอบของต้นคริสต์มาสของเราก่อนค่ะ เพื่อนๆก็สามารถออกแบบลายคุกกี้ของตัวเองได้เลยนะคะ แต่ถ้าคิดไอเดียไม่ออกก็สามารถทำตามน้องฟางได้ง่ายๆเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วคุกกี้ของเราก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลยนะคะ เมนูคุกกี้ช็อกโกแลตต้นคริสต์มาสของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆเลยนะคะ ทำใส่กล่องผูกโบเล็กน้อย สามารถนำไปเป็นของขวัญวันคริสต์มาสได้เลยค่ะ คลิปหน้าอยากให้น้องฟางทำเมนูอะไรเกี่ยวกับหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมเลยค่ะ หรืออยากสอบถามวิธีทำหรือส่งการบ้านนะคะ ก็สามารถทักไปที่แฟนเพจทำง่ายทานง่าย by ลิลิฟางได้เลยนะคะ ถ้าชอบสูตรนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของน้องฟางนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย